ข้อความจากคนรักเก่าที่จากกันไปแล้วนะคะ ที่คุณกับเขาหันหลังให้กันไปแล้ว และไม่ได้พบเจอกันแล้ว ข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ พลังงานเขานะคะ คุณกับเขามีความรู้สึกที่ไม่ต่างกัน แน่นอนคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้เจ็บปวดอะไร หรือว่าเขา move on ไปอย่างง่ายดาย การเลิกลาสำหรับเขามันอาจจะดูง่าย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ความเจ็บปวดนะคะ ระหว่างคุณกับเขา มันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนกัน แม่หมอเชื่อว่ามันมีอุปสรรคอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ย มัน คือเหมือนข้อความอะค่ะ คือเขาจำเป็นที่จะต้อง ตรงนี้คือถ้าเราพูดกันแรงๆก็คือจำเป็นที่จะต้องเดินจากคุณไป หรือว่าหันหลังให้คุณไป ให้คุณกับเขามีเส้นทางเป็นของตัวเองที่มันไม่ยากเกินไปนัก ดูเหมือนจำเป็นที่จะต้องเลือกเส้นทางอื่นที่ไม่ใช่ความรัก ครั้งนี้ในระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ แม่หมอเชื่อว่าคุณจะได้เจอใครใหม่ ในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ จะบอกว่าคนที่เขาทิ้งคุณไป ถ้าในกรณีที่เขามีคนใหม่เนี่ย คนคนนั้นเนี่ย เดี๋ยวเขาจะได้พบเจอกับบทเรียนนะคะว่า ไม่ได้ดีเท่ากับคุณ เขาจะไปเจอกับอะไรที่ในที่สุดเขาจะต้องเจ็บปวด โดนหักหลัง แล้วก็จะได้รับบทเรียนราคาแพงหรือว่าเวรกรรม ดังเช่นที่เขาทำกับคุณไว้นั่นเองนะคะ